แต่แดทำไมต้องแต่แด่ล่ะอ้าวก็ต้องแด่แด่สิเพราะวันนี้วานจะมาเล่าเรื่องหนึ่งช่วงนี้อากาศมันต่อให้จะเป็นฤดูหนาวนะก็ร้อนเหลือเกินนะ วามเวอร์ Channel วันนี้ก็เข้าเรื่องเลยครับจะมารีวิวของที่สั่งมาจากเน็ตอย่างหนึ่งนะฮะตีดิ นี่พอส่งออกมาแกะออกจากกล่องนะฮะก็เป็นอย่างนี้เลยครับตีดิเฮ้ยเหมือนด้ามร่มใช่ไหม อย่าคิดว่าเป็นร่มธรรมดา นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ดึงออกมาปับ ซองหนัง คือสั่งมาเนี่ยราคาก็ประมาณ149 บาทอะไรประมาณนะวามเลือกซื้อของที่ถูกที่สุดเลยจริงๆมันมีหลากหลายยี่ห้อราคาอยู่เฉลี่ยประมาณนี้มันมี200ก็มีนะฮะแต่พอมาอย่างแรกเนี่ย ซองหนัง อย่างนี้เลย ซองหนังเย็บไม่สุดนะ
ปริ
เย็บแล้วเหมือนฝีเข็มมันจะล้ำออกไปตรงเนี้ยแบบเบ้าอย่างเงี้ย <laughs> ปิ นึกว่าเป็นดีไซน์ของเขาเปล่าตกลงฝีเข็มมันเป็นอย่างนี้โอเคไม่เป็นไรนะอันนี้คือซองเขา วางไว้ก่อนนะ ร่มอันนี้แต่ตัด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 เป็นร่มกระชับขนาดถนัดมือเลยนะฮะแล้ว ไอสิ่งที่จะมาเล่าให้ฟังวันนี้มันไม่ใช่แค่ร่มธรรมดา บอกแล้วดูรูปทรงร่มกันเลยมา คิดใช่ไหมนะคิดว่าเป็นร่มพับธรรมดาใช่ไหมแต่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 เฮ้ยแต่แต่ <laughs> ดูดิดูดิ เฮ้ย เดี๋ยว เขาทำร่มผิดแบบเปล่าเนี่ย ถ้าร่มมาแบบนี้นะฝนตกลงมาเนี่ยรับน้ำฝนเต็มๆเลยนะกลายเป็นโอถ้วยรับน้ำฝนอย่างดีเลย อย่างนี้เลยนะ เอาสิ ร่มใช่ไหมตะกี้ทายว่าร่มนะ ร่มจริงฮะนี่ร่ม จะบอกว่าเอ๊ะหรือว่ามันเบี้ยวจะ ปัดมันลงมาไหม เอ๊ะ มันก็ไม่ได้อยู่ดีเพราะทรงมันถูกออกแบบมาอย่างนี้
มันเป็นรีเฟก
นะหรือว่า จะเวลาถ่ายรูปจะได้หน้าใสๆเอาเป็น reflect เฮ้ย reflect ถ่ายรูปได้ไหมฮะหน้าใสเลยฮะ ตีนกาหายเลยวิ่ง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  <laughs> ก็ดีนะเพราะเวลาวางถ่ายวิดีโอถ่ายรูปเนี่ยก็ถือด้วยนะเพราะรูปทรงร่มบางทีมันจะเป็นกลมๆใช่ไหมแต่อันนี้มันออกแบบมาให้เป็นเหลี่ยมๆแบบเนี้ย ฟิง นะ นะ <laughs> เอาเถอะ จะประยุกต์ใช้เป็นอะไรก็แล้วแต่แต่มันคงไม่เหมาะกับการเอาไปกางแบบนี้แน่นอนเพราะว่าบอกแล้วว่ามันจะรับน้ำฝนมาเต็มๆเลยนะฮะคือถ้าแดดอย่างเดียวเนี่ยโอเคแดดอย่างเดียวก็ดูมีปีกดีนะเอ้าเดี๋ยว
มืด
<laughs> เฮ้ย ไอ้มือจับมัน ไอ้มือจับมันที่มันบอกว่าถูกออกแบบมาแล้วก็เคลือบอย่างดีเนี่ย นี่ในโฆษณาเขานะออกแบบมาแล้วเคลือบอย่างดีตายแล้วมันหลุดออกมาอย่างนี้ทำไงดีอ๋อ ตรงข้างในมันเป็นเกลียวฮะ ข้างในเป็นเกลียว อ๋อ มันหมุนกลับไปได้ นี่นั่นแหละนั่นแหละ นะกางง่ายฮะกางง่ายพับเก็บ ปุ๊บ แต่ก็ต้องใช้มือนิดนึงนี่พับเก็บ พับเก็บ เนี่ยผิดด้าน นี่ฮะ แล้วก็ใส่ถุง ที่ถูกเย็บมาแบบขาดๆเนี่ยใส่ถุงเก็บเข้าไปนะแล้วเอาไปเก็บมันก็กระทัดรัดดีนะถ้าเป็นอย่างนี้ร่มบังแดดรถยนต์ มันจะมี2ขนาดคือขนาดใหญ่กับขนาดเล็ก ไซส์ L กับไซส์ S นะไซส์ S เนี่ยก็สำหรับรถเก๋งขนาดเล็กดูดีๆนะฮะ เดี๋ยววันจะเข้าไปในรถเลยนะฮะ ทดสอบให้ดูกันเลยตามมา ขอไปด้านโน้นดีกว่า
นี่แบบเดิม
หากล้อง นี่เข้ามาในรถเลย ปิดหน่อย แบบเดิม นี่เห็นไหมเป็นม่านบังแดดแบบนี้เก็บไปก่อน เขาบอกว่าไอ้แบบนี้มันจะง่ายมาก เท่าที่สังเกตเห็นนะก็มันก็จะถูกออกแบบมาด้านหนึ่งอ่ะเป็นผ้า สะท้อนแสง UV อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นผ้าสีดำๆแบบนี้อันนี้ก็เคลือบมาเรียบร้อยนะฮะสังเกตลักษณะความมันของผ้าเนี่ย ก็เคลือบมาแน่นอนแต่อันนี้ใช้มานานแล้ว แล้วก็ดูความสะท้อนความมันของมันมันหายไปแล้วนะ ก็ไม่เป็นไรนี่เก่าแล้ว เราลองของใหม่ดีกว่าเขาบอกว่ามันง่ายมาก ถ้าตามโฆษณาเลยนะมันวางอยู่มันถูกวางอยู่เสร็จแล้วพอเข้ามาในรถโอ้ฉันจะลงรถแล้วแกะออกมาเปิดนะโอ้ แล้วก็คลี่มันออกมาปาบอย่างนี้เลยนะเขาบอกคลี่ออกมาอย่างนี้เลยนะ มันอาจจะตะกุกตะกัก ขลุกขลักนิดนึงเพราะว่าทำครั้งแรกนี่ป๊าบ แค่นี้เองนะพอคลิกออกมา ดูมันจะใหญ่ไปนิดนึงนะ จริงๆแล้วมันน่า จะไปพอดีกับกระจกเลยอ่ะ
อันนี้ต้องไซส์ S
จริง
คันเนี้ยต้องไซส์ S คันนู้นอะไซส์ L
ๆจริงๆคันนี้ไซส์ S แต่ว่าเพลินวันซื้อมาทดลองก่อนนะแล้วก็ อยากจะทดลองอันใหญ่เลยเพราะว่าปกติเวลาไปล้างรถอ่ะจะโดนไซส์ L ตลอดเลย คันเนี้ย นิสสันจู๊กเนี่ยก็งงอ่ะตกลงรถฉันเป็นรถไซส์ L เหรอ เปล่า ไม่รู้เหมือนกันแต่โดนค่าล้างรถแพงแต่ ร่มก็เลยสั่งร่มอันใหญ่มานะฮะแล้วก็ลักษณะของมันนะฮะพอกางไปแล้วเนี่ย มันก็จะปิดครอบกระจกแบบนี้ซึ่ง ตอนแรกมันก็สงสัยอย่างหนึ่งว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ไปเข้าซอกตรงกระจกหน้านี้ด้วยนะกล้องมองกล้องข้างหน้าเนี่ยก็ต้องตากแดดสิ ใช่ไหมคือว่าลักษณะนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะเพราะว่า กล้องโดนแดดเนี่ยความเสื่อมของกล้องจริงๆมันน่าจะสอดเข้าไปได้แต่ถ้าไซส์ S ไม่แน่ใจเหมือนกันไซส์ S มันอาจจะทำได้
เดี๋ยวลองไปลองดู
นะเดี๋ยวจะไปลองรถอีกคันหนึ่งดูนะอ่ะ งั้นไปลองเลยแล้วกัน อันนี้ลองกาง รถ ไซส์ L นะฮะ แต่ไม่ L มาก Toyota Altis ปึ๊บ ลองกางดู
ยัดไปได้ไหม ยัดหลังกล้องได้ไหม
ยัดไปหลังกล้องไม่ได้ติด เนี่ยติด มันได้ประมาณนี้จริงๆเนี่ย คือว่ามัน
เอ๊ะก็เลยอยู่ดี
แต่ก็เลยอยู่ดี ก็แปลว่า ถ้าวามจะใช้วามต้องใช้ ไซส์เล็กกว่านี้แปลว่าไซส์ใหญ่มันใหญ่ไปถ้าไซส์เล็กมันน่าจะเข้าไปเสียบได้พอดีแล้วก็ อันเนี้ยมันควรจะไปอยู่แนบกระจกด้านหน้า อันนี้มันปิดกระจกฝั่งนี้พอดีเลย
นี่ล้ำ
อันนี้มันล้ำไปหน่อย แปลว่าของวามต้องใช้ไซส์เล็ก ถ้าไซส์ใหญ่ก็อาจจะเป็นพวกอย่าง Fortuner หรือว่าอะไรรถใหญ่กว่านี้ Chevrolet Captiva อย่างเงี้ยนะไซส์ใหญ่ไปเลย กลับมา สรุปแล้ว สำหรับ Nissan Juke นะใหญ่ไปถ้าไซส์ S เนี่ยน่าจะพอดีนะแต่ก็เวลากางเสร็จ มันก็จะล้ำๆมาหน่อยไม่เป็นไรเขาก็ให้พับตรงนี้มานะครับถ้าใครเอาไปใช้ที่บ้านป้าบ เฮ้ย มันไม่ใช่เสียงแตกใช่ไหม
อืม
อ๋อ ปั๊บ มันเป็นเสียงนี้มันใหญ่ไปจริงๆสำหรับนิสสันจุกนะฮะ พอเสร็จแล้วก็ด้ามมันอยู่ตรงไหนด้ามมันก็จะลอยๆอยู่ตรงนี้แล้วก็ในโฆษณาเขาก็จะมาค้ำกับตรงนี้ไว้ ค้ำกับคันเกียร์ไว้เนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะค้ำไม่ค้ำก็แล้วแต่สรุปจบ ผมว่าจากการที่เขาทดสอบเนี่ยว่าไม่มีเครื่องมือในการทดสอบเรื่องอุณหภูมินะเพราะว่าเวลาวัดอุณหภูมิในการทดสอบของเว็บเขาเนี่ยเขาจะเอาเครื่องยิงเหมือนเวลาเราตรวจโควิดอ่ะยิงมาปุ๊บตรงเนี้ย
ตรวจอุณหภูมิ
ตรวจอุณหภูมิอย่างนั้นเลยอ่ะซึ่ง ว่ามันไม่เสถียรหรอกมันควรจะเพราะว่ารถมันรับความร้อนมาจากหลายด้านนะ ถ้าเอาเทอร์โมมิเตอร์ธรรมดามาเนี่ย มันก็อาจจะกันแสงตรงนี้ได้ก็จริงกันความร้อนได้ก็จริงแต่ ด้านบนมันก็ต้องร้อนอยู่ดีนะก็เลยไอ้เรื่องวัดอุณหภูมิผมขอไม่ทำให้ดูแล้วกันแต่อย่างน้อยๆเนี่ยมันครอบคลุมหมดเลยหรือง่วงอยากนอน จอดรถนะปึ๊กกลางเสร็จโอ้นอนสบายเหมือนเป็นบ้านของตัวเองเลยอย่างเงี้ยนะ
ตาย
ตายแต่อย่าลืมอย่าเปิดรถทิ้งไว้นะอย่าสตาร์ทรถทิ้งไว้เวลานอนนะ แล้ว สรุปว่าก็สำหรับการใช้ร่มคันนี้ สำหรับราคาที่วามได้มาถูกที่สุดเท่าที่จะเจอเนี่ยนะ149 บาทค่าส่งอีกก็ไปได้ค่าส่งฟรีมาด้วยนะก็ถือว่าคุ้มก็อยู่ๆเจอวันไหนเจอแดดแรงๆเอามาเป็นร่มกันแดดลงรถได้นะหรือว่า วันไหนอยากได้ reflect ถ่ายวิดีโอถ่ายภาพแล้วก็ ใหญ่พอดีเลยแล้วมันเป็นองค์โล่งอย่างนี้พอดีรู้จักองค์โล่งไหม องค์โล่งอ่ะ คือมันเป็นเว้าอย่างนี้พอดีเอามันรับหน้าเหมือนจานดาวเทียมเลย ก็โอเค ดีครับ คุ้มกับราคาถ้าราคาแพงกว่านี้ก็จะแย่แล้วนะฮะราคาประมาณเนี้ยโอเคหรือบางที่เนี่ยจะขาย200 บาทมีแบรนด์ด้วยนะฮะแต่คุณภาพผมไม่แน่ใจว่า เขาคุณภาพจะต่างจากนี้หรือเปล่านะฮะแต่ว่าลักษณะของสินค้าประเภทพวกนี้มันมาจากแหล่งเดียวกันนะแล้วแต่ใครจะมาทำตลาดติดยี่ห้อตัวเองขอโทษด้วยนะถ้าจะไปพูดพาดพิงใครแต่วามก็เลือกใช้แบบนี้แต่วามว่าถ้าของแพงกว่านี้อาจจะคุณภาพดีกว่านี้ก็ได้อันนี้ไม่เคยลองเพราะชอบใช้ของถูกนะก็แนะนำของถูกให้กับทุกคนก็แล้วกันอ่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe มีอะไรดีๆเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังอีกครั้งหน้านะครับ